ไงได้บ้างนะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนาะนะคะ อันนี้คือนี่นะคะได้หนึ่งอันก็ เราก็มาแบ่งได้นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะปลูกต้นลิ้นมังกรฟอกอากาศนะคะ เป็นต้นไม้ที่เอา นะคะ แล้วเราก็เป็นทำเป็นแบบ สมมติว่า ลิ้นมังกรเขาจะมีความยาวใช่ไหมหนึ่งก็จะรกนิดนึงแล้วก็จะทำความสะอาดแล้วนะคะมาดูนี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆนะมาฝากพี่ๆเนาะจะได้ รู้วิธีการปลูก ของต้นลิ้นมังกรว่าปลูกกันยังสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำนาบ้านในสวน วันนี้น้องเอา ต้น ลิ้นมังกรนะคะ มาปลูกให้ดูไงได้บ้างนะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนาะนะคะ อันนี้คือนี่นะคะได้หนึ่งอันก็เอา นะคะ แล้วเราก็เป็นทำเป็นแบบ สมมติว่า ลิ้นมังกรเขาจะมีความยาวใช่ไหม เราเอามาแบ่งหนึ่งอันมาแบ่งได้ 3-4 ชิ้น แล้วเราก็เอานี่นะคะ ก็น้องชอบต้นไม้ก็เลยเอา สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำนาบ้านในสวน วันนี้น้องเอา ต้น ลิ้นมังกรนะคะ มาปลูกให้ดูชิ้นได้นะคะ แล้วเราก็มาปักประมาณสัก1 เดือนเขาก็จะ มีลูกหลานให้เรามากมายในกระถางแบบน้องเราก็มาแบ่งได้นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะปลูกต้นลิ้นมังกรฟอกอากาศนะคะ เป็นต้นไม้ที่ 2 3 4 ชิ้นได้นะคะ แล้วเราก็มาปักในกระถางต้นไม้อย่างที่ปักอยู่นะคะ อันน้อยๆนะคะ ที่น้องปักรอบๆนะคะ มาฝากพี่ๆเนาะจะได้ รู้วิธีการปลูกของต้นลิ้นมังกรว่าปลูกกันยังไงได้บ้างนะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนาะนะคะ อันนี้คือนี่นะคะได้หนึ่งอันก็กระถางนะเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นชิ้นได้นะคะ ก็ ความยาวของเขาแบ่งเป็น3 1กระถางนะเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นชิ้นได้นะคะ ก็ ความยาวของเขาแบ่งเป็น3 1นะที่ดูจนจบนะคะ ยังไงได้บ้างนะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนาะนะคะ อันนี้คือนี่นะคะได้หนึ่งอันก็ วันนั้นแยกนะคะ แยกนะคะ วันนั้นได้บอกการแยกของต้นลิ้นมังกร อันนี้วิธีการปลูกต้นกระถางนะเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นชิ้นได้นะคะ ก็ ความยาวของเขาแบ่งเป็น3 1มาฝากพี่ๆเนาะจะได้ รู้วิธีการปลูก ของต้นลิ้นมังกรว่าปลูกกันยังวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำนาบ้านในสวน วันนี้น้องเอา ต้น ลิ้นมังกรนะคะ มาปลูกให้ดู เอา นะคะ แล้วเราก็เป็นทำเป็นแบบ สมมติว่า ลิ้นมังกรเขาจะมีความยาวใช่ไหมเอา นะคะ แล้วเราก็เป็นทำเป็นแบบ สมมติว่า ลิ้นมังกรเขาจะมีความยาวใช่ไหมคะที่ดูจนจบนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำนาบ้านในสวน วันนี้น้องเอา ต้น ลิ้นมังกรนะคะ มาปลูกให้ดู วันนั้นแยกนะคะ แยกนะคะ วันนั้นได้บอกการแยกของต้นลิ้นมังกร อันนี้วิธีการปลูกต้น เราเอามาแบ่งหนึ่งอันมาแบ่งได้ 3-4 ชิ้น แล้วเราก็เอาฟอกอากาศนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายขยายพันธุ์ได้วันนี้นะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำนาบ้านในสวน วันนี้น้องเอา ต้น ลิ้นมังกรนะคะ มาปลูกให้ดู 2 3 4 ชิ้นได้นะคะ แล้วเราก็มาปักในกระถางต้นไม้อย่างที่ปักอยู่นะคะ อันน้อยๆนะคะ ที่น้องปักรอบๆนะคะที่นะคะ ก็น้องชอบต้นไม้ก็เลยเอา เราก็มาแบ่งได้นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะปลูกต้นลิ้นมังกรฟอกอากาศนะคะ เป็นต้นไม้ที่เอา นะคะ แล้วเราก็เป็นทำเป็นแบบ สมมติว่า ลิ้นมังกรเขาจะมีความยาวใช่ไหม วันนั้นแยกนะคะ แยกนะคะ วันนั้นได้บอกการแยกของต้นลิ้นมังกร อันนี้วิธีการปลูกต้นฟอกอากาศนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายขยายพันธุ์ไปได้ 3-4 ชิ้นนะคะ เอามาปลูกรอบๆไว้นะคะ ก็จะดูสวยงามนะคะ น้องก็มานั่งอยู่มุมสวนหน้าบ้านนี่มาฝากพี่ๆเนาะจะได้ รู้วิธีการปลูก การ ปลูกของต้นลิ้นมังกรว่าปลูกกันอย่าง นี้นะคะ ก็น้องชอบต้นไม้ก็เลยเอา ลิ้นมังกรนะคะ ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ ก็ปลูกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นกากมะพร้าวลิ้นมังกรนะคะ ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ ก็ปลูกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นกากมะพร้าววันนี้นะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำนาบ้านในสวน วันนี้น้องเอา ต้น ลิ้นมังกรนะคะ มาปลูกให้ดูสองทั้งแสงแดดทั้งที่ร่มนะคะ ปลูกได้หมดไม้ฟอกอากาศชนิดนี้ ควรนำมาปลูกไว้ที่บ้านของเรานะคะพี่ๆเราเอามาแบ่งหนึ่งอันมาแบ่งได้ 3-4 ชิ้น แล้วเราก็เอาไปได้ 3-4 ชิ้นนะคะ เอามาปลูกรอบๆไว้นะคะ ก็จะดูสวยงามนะคะ น้องก็มานั่งอยู่มุมสวนหน้าบ้านนี่นะคะ ที่ดูจนจบนะคะ ฟอกอากาศนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายขยายพันธุ์มาฝากพี่ๆเนาะจะได้ รู้วิธีการปลูก ของต้นลิ้นมังกรว่าปลูกกันมาปักนะคะ มาปักได้เลยนะคะ ประมาณ1 เดือนเขาก็จะแตก นะคะ แตกแล้วก็จะมี ลูกหลานให้เราแต่เราก็มาแบ่งได้นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะปลูกต้นลิ้นมังกรฟอกอากาศนะคะ เป็นต้นไม้ที่กระถางนะเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นชิ้นได้นะคะ ก็ ความยาวของเขาแบ่งเป็น3 1ลิ้นมังกรนะคะ ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ ก็ปลูกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นกากมะพร้าววันนี้นะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำนาบ้านในสวน วันนี้น้องเอา ต้น ลิ้นมังกรนะคะ มาปลูกให้ดูเราก็มาแบ่งได้นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะปลูกต้นลิ้นมังกรฟอกอากาศนะคะ เป็นต้นไม้ที่ ดูจนจบนะคะ เราก็มาแบ่งได้นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะปลูกต้นลิ้นมังกรฟอกอากาศนะคะ เป็นต้นไม้ที่หนึ่งก็จะรกนิดนึงแล้วก็จะทำความสะอาดแล้วนะคะมาดูนี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆนะหนึ่งก็จะรกนิดนึงแล้วก็จะทำความสะอาดแล้วนะคะมาดูนี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆนะ2 3 4 ชิ้นได้นะคะ แล้วเราก็มาปักในกระถางต้นไม้อย่างที่ปักอยู่นะคะ อันน้อยๆนะคะ ที่น้องปักรอบๆนะคะ ฟอกอากาศนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายขยายพันธุ์เราเอามาแบ่ง1อันมาแบ่งได้ 3-4 ชิ้น แล้วเราก็เอา2ทั้งแสงแดดทั้งที่ร่มนะคะ ปลูกได้หมดไม้ฟอกอากาศชนิดนี้ควรนำมาปลูกไว้ที่บ้านของเรานะคะพี่ลิ้นมังกรนะคะ ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ ก็ปลูกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นกากมะพร้าวมาปักนะคะ มาปักได้เลยนะคะ ประมาณ1เดือนเขาก็จะแตก นะคะ แตกแล้วก็จะมี ลูกหลานให้เราเต็มชิ้นได้นะคะแล้วเราก็มาปักประมาณสัก1เดือนเขาก็จะ มีลูกหลานให้เรามากมายในกระถางแบบน้องทักได้ 3-4 ชิ้นนะคะ เอามาปลูกรอบๆไว้นะคะ ก็จะดูสวยงามนะคะ น้องก็มานั่งอยู่มุมสวนหน้าบ้าน